สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูมะนาว มะนาวที่ก่อนหน้านี้เล็กลงการตอนกิ่งไปแล้วนะคะ และนี่เราก็เอามาใส่ไว้ในกระถางค่ะ อีกเอ่อได้ห้ากิ่งนะคะ ตอนไปตอนไปหกกิ่ง อีกกิ่งหนึ่งยังไม่ออกรากเนาะ เล็กตัดก่อน เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะตัดนะ นึกว่ามันออกรากข้างในแล้วนะคะ เพราะว่าตอนระยะเวลาพร้อมกัน แต่พอตัดมามันไม่ออกรากเนาะ ก็ ก็มา บอกเล่านะคะว่าให้เห็นรากชัดก่อนนะ ค่อยตัด อันนี้เป็นประสบการณ์จริงนะคะ แล้วก็นี่เป็นมะนาวพันธุ์ดีค่ะ เปลือกบาง เปลือกบางน้ำเยอะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ดูค่ะ ดกมากเลย นี่ สวยมากๆเลย เล็กจะเอาไปฝากคุณลุงนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้ดูก่อนนะ สำหรับมะนาว แล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ เล็กจะพาไปดูกิ่งมะนาวที่ตอนคือสวยมากตอนใหม่แล้วค่ะ เดือนครึ่งนะ และจะมาบอกว่าใช้อะไรเป็นน้ำยาเร่งรากนะคะ คือ ดีมากเลย อันนี้ก็ เป็นอีกกิ่งหนึ่งนะคะ คือตัดมา ที่มีรากแล้วเนาะ รอดทุกต้น อีกสอง สองกิ่ง เอาไปที่สวนแล้วนะคะ จะเอาไปปลูกลงดินละ เนี่ย อันนี้ก็จะเอาไว้ในกระถาง เนาะ เนี่ยค่ะ สวยมาก แล้วก็นี่ค่ะ พาดู นี่ อันนี้มะนาวพันธุ์ดีค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อไปเล็กจะเอ่อที่บ้านมันจะมีมะนาวพันธุ์เปลือกหนาด้วยนะ เปลือกหนาแต่มันดกนะคะ แต่มันดกก็ตอนไม่เหมือนกัน คือก็กินน้ำมะนาวทั้งเปลือกนะคะ ก็ใช้ได้หมด ส่วนอันนี้ก็ใส่ลาบใส่ส้มตำน้ำพริกนะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอม เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกิ่งใหญ่นะ ใส่กระถาง อืม ก็จะเป็นดินผสมพวกขุยมะพร้าวแล้วก็แกลบนะคะ แกลบ นี่ก็ปลูกนานแล้วก็จะมี วัชพืชขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมติด ติดจริงไม่ร่วงนะคะ ไม่ร่วง อันนี้ยิ่งดกค่ะ เนี่ยสวยมากเลย ส่วนกิ่งนี้คือไม่มีดอกตั้งแต่แรกนะคะ เราสามารถตัดแต่งได้ ตัดออกนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยและ เอาไปโดนแดดค่ะ แล้วก็ ต้นนี้เป็นมะนาวแบบไร้เมล็ดนะทุกคน ไร้เมล็ดค่ะ จริงๆดูดีๆมันก็จะติดลูกนะคะนี่ อันนี้ก็ ตอนอีกสอง สองกิ่งค่ะ ตอนเดือนได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ ได้เดือนหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือไรเมล็ดแล้วก็ลูกแบบ วงวงเป็นลีลีหน่อยนะคะ นี่แล้วก็นี่ค่ะท่านผู้ชม ตอนไปแล้วนี่คือรากนะคะ ออกแล้วเนี่ย ออกแล้ว นะคะ เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ใช่นะคะ เห็นเป็นลางๆเนี่ยแน่ใจได้เลยว่าติดแน่นอนนะ แล้วกิ่งนี้ก็ มีลูกติดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้รากเป็นสีน้ำตาล เหลืองๆน้ำตาลก็ตัดได้เลยค่ะ อันนี้เดือนกว่าๆเองนะคะ ออกรากละ ออกรากแล้วนะคะ ตอนง่ายมากค่ะมะนาว นี่เล็กทำสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะไปตอนมะกรูด มะกรูดใบไหนที่ไม่สวยเราก็ตัดทิ้งเลยค่ะ เนี่ย เปลือกบาง เอ่อ ลูกเป็น เป็นลีลีนะคะ เป็นลีลีแล้วก็ เม็ดนี่แทบไม่มีเลยนะ เล็กเคยผ่าดูแล้วไร้เมล็ดนะคะ นี่ไม่รู้ว่าเป็นมะนาวเชียงใหม่หรือเปล่านะ ก็จะคอยมาดูแล้วก็สังเกตไหมว่ามันจะแตกยอดใหม่ออก นะคะ ต้นนี้ปลูกลงดินค่ะ แต่ว่าเสียอยู่อย่างหนึ่ง ทำไมเล็กถึงตอนรู้ไหม จริงๆมันจะดกกว่านี้มันไม่ค่อยได้แดด เพราะท่านผู้ชมดูด้านบน อ่า เป็นต้นไม้ค่ะ แต่ว่าเราก็ปลูกเอาร่มเงาแล้วก็ให้นกอยู่ นะ ตรงนี้ หน้าร้อนเนี่ยคือช่วยได้เยอะมาก <laughs> ก็จะมีเปล แล้วก็นั่ง นั่งแล้วก็นอน นอนเล่นตรงนี้ได้คือมันเย็นนะคะ มันเย็น แล้วก็อันนี้เป็นหม่อนค่ะ ก็ตัดออก ใบหม่อนก็กินได้นะคะทุกคน นี่มันก็จะติดลูก เนี่ยค่ะ ส่วนด้านล่างเราก็ใส่ปุ๋ยคอกพรวนดินบ้างนะคะ แล้วก็รดน้ำอย่าให้แห้ง นี่จ้า ค่ะ มาถ่ายให้ดูนะคะสำหรับ มะนาว คือพอเรามีต้นพันธุ์ที่ดีๆ เราตอนเองเลยค่ะ ขยายพันธุ์ แจกจ่ายได้สร้างรายได้ได้นะคะ พันธุ์ดีจริง มั่นใจได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้ว นะคะ คลิปหน้าจะมาถ่ายให้ดูว่า มะนาวที่ติดอ่ะ มันจะมีอยู่กิ่งนึง <laughs> ไม่กล้าตัดเลยนะ คือมันติดลูกแล้วท่านผู้ชม ลูกเยอะด้วย นะคะ ติดตามไว้นะ เดี๋ยวเล็กมาบอกว่า ใช้วัสดุอะไรในการตอนนะคะ เพราะบางครั้งมันก็ไม่ได้ผลนะ อืม แล้วก็วัสดุที่เล็กใช้แล้วก็วิธีการเนี่ยเล็กเอาไปตอนมะขามเทศติดแล้วค่ะ รากเยอะมาก เนาะ ค่ะ แค่นี้นะคะทุกคนติดตามไว้นะ เดี๋ยวมาบอก อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ